สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี น้องมานะเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านครับ ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ กันละกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือน แปด นะครับ น่าจะใช่มั้งเนาะ นะครับ วันนี้พอน้องหัวมวลกันคือเก่านะครับ แม่แม่บ่ได้มีหยังหลาย ถ่ายคลิปลูกชายตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เป็นยังไง ตื่นแล้วเป็นยังไง ปวดตัวครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ซ้อมหนักอยู่ เมื่อคืนซ้อม ซ้อมเลิกดึกอยู่นะครับ กะ กะสู้คือเก่านะครับ ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ พิมพ์กำลังใจมาให้ เวลาถ่ายคลิปส่งกำลังใจให้ คอมเมนต์ มือหนึ่ง เบิ่งคลิปฟังเพลงกันว่าสั่น โอ้ ขอบคุณหลายๆ ความหักความแพงนะครับ อ่ะ บัดทีนี้น้องมานะ น้องมานะได้อะไร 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 อยากรู้ไหมครับว่าอะไร ระวังแตกด้วยนะ ระวังแตกด้วยนะ กล่องใหญ่มาก ส่งมาจากภูพานสกลนครนะครับแม่ๆ ส่งมาจากภูพานสกลนคร อันนี้ก็คือละแกะเลยนะครับ ให้น้องเอาหยังน้อไปสู่ หอบเอาหัวใจฝากไว้อยู่บนภูพาน ลูกจำใจต้องลาถิ่นฐาน ความหวังเพียงบ้านเฮาต้องอยู่ดี บอกเคยท้อใจถึงแม้ลำบากแต่น้อยป่านนี้ ขอตั้งหลักปักสู้สักที ขอเพียงแค่ พ่อแม่เห็นใจ ละสิบนิ้วยอมือไหว ลาองค์ปู่นาคาวัดธรรมผาแดน ลูกลำบากเหลือแสน แหงสิสู่โค้งลาแงนเบิ่งฟ้ากะมวยลง และชีวิตน้อยหลายห้อยโค้ง มาวันปูทรงแรงจิต ให้ลูกมีมวลมิตร แฟนหลายเออโลเน หนุ่มผู้ผ่านจากดินถิ่นฐานสกลนคร เอาเสียงลำมาวอนฟ้อนอ่อนๆออกสินแสดง จากเด็กหนุ่มหลังจานตำรานนานทำงานกันแข่ง เอาก่อนลำเพลินลำแพนมาฝากแฟนๆด้านหน้าเวที ขอแค่มีงานทำผมก็บ่หวั่น ตากแดดหน้าดำ ลำบากตากตำตาแดดหน้าดำผมก็ยังไหว เลือดศิลปินมีอยู่เต็มอกเบิดก่อนหัวใจ ขอบคุณทุกพวงมาลัยที่ท่านมอบให้เด็กตา ดำดำ อืม แม่แม่ว่าอะไรเนาะ คนยาตะปูเด้อมาหาลูกแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกเด้อ ขอบคุณและทุกพวงมาลัยที่ท่านมอบให้เด็กตา ดำดำ ค่อยๆแกะนะครับ ของชิ้นนี้มีค่า โอ้ยเผ็ดคือหลุดเนาะวันนี้ เออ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  อันนี้ก็คือของน้องมานะนั่นเองครับ น้องมานะเอามาทำไม พอดีว่าจะถ่ายโปสเตอร์เนาะเอาถือว่า วันที่ยี่สิบสามนี้ไม่ แต่ว่ามาเร็วมากเลยถึงเร็วมาก ของทำมาหากิน วายตลอดเอาตั้งไว้ถึงหานพระนำผู้ใดค้างพระ ลงมาสั่นหนึ่งตั้งเพราะมันเป็นของอยู่เทิงหัวนะครับ อันนี้ย่างขวามย่างกายก็บ่ได้ วางต่ำวางแบบ นี่บ่ได้เพราะของเฮา มันขึ้นนำคนเนาะครับว่าเฮามีความเชื่อ เฮามีจิตใจเชื่อกับสิ่งสิ่งใดนี่ ก็จะเป็นผลดีเนาะ คือจั่งพระที่เฮาแขวน เฮาเชื่อว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์ มันขึ้นกับจิตใจเฮา เฮาบ่เชื่อเฮ็ดจั่งใดเฮาก็บ่เชื่อ สิ่งไหนมีค่าต่อจิตใจ อืมนะครับ อันนี้คือคือสำคัญ อันนี้คือสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นของทำมาหากิน ของที่อยู่เทิงหัว เนี่ยมาละงามสง่าเหลื่อมมากๆนะครับ ของสิ่งทุกอย่าง เราอยากได้หยังนะครับ เราต้องลงทุน ได้แล้วจะได้กำไรนะครับ อ้าว ผ่านไปครับ วาง บนนอน อันนี้คือไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับ อันนี้ของของน้องมานะบอกอาผู้นะครับ ส่งมาให้เนาะ เพราะว่ามันยังใส่ได้อยู่ ขอบคุณเราทุกพวงมาลัยที่ท่านมอบให้เด็กตาฮือดำดำส่งวันเดียวถึงเลย ห่อดีค่ะห่อดีแน่ใส่มาฤดูกาลหนึ่งแล้ว เอ้า เปิดว่าได้วะต้องเป่าออกนะครับ อันนี้ผู้ใดคือมาอยู่นี่ คนน้องมานะใส่จังสีโอ้ ต้องได้เป่าใหม่ซะแล้ว เป่าให้ฟูฟูขอบคุณและทุกพวงมาลัยที่ท่านมอบให้เด็กตาเออดำดำก็ต้องเอาฟ้ามาถือกันอยู่เนาะคือเบียวยังไงที่เป็นว่าเข้ากันคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ